ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ก็ต้อนรับกลับเข้าสู่นะครับการเรียนวิทยาศาสตร์4กับครูน้ตอีก1คลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับในเรื่องของอ่ากลังนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องของกําลังคือเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องพลังงานนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในวันนี้นะครับเจ้าตัวกําลังที่เราจะเรียนเนี่ยนะครับค่าของกําลังนะครับมันมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะครับ หาได้จากอะไรนะครับแล้วสูตรคำนวณเป็นอย่างไรนะครับเราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับค่าของกำลังเนี่ยเรานำไปใช้งานอะไรได้บ้างนะครับอ่ะมาดูอันแรกเลยนะครับความหมายของคำว่ากำลังนะครับกำลังเป็นอัตราการทำงานนะครับหรือตัวงานที่ทำได้ใน1ห,หน่วยเวลาคือการเทียบงานต่อเวลานั่นเองนัเรียนนะครับความหมายโดยรวมของมันก็คือการเทียบงานต่อ เวลานะครับสัญลักษณ์ที่ใช้นะครับกำลังมาจากคำว่า power นะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่ใช้ก็เป็นตัว P ตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับเอ่มาดูสูตรการคำนวณคำนักเรียนนะครับสำหรับการคำนวณนะครับกำลัง P เท่ากับ W ส่วน t นะครับงานต่อเวลานั่นเองนะครับมันมีความสัมพันธ์ของงานนะครับงานที่เรเรียนมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับงานหาได้จากแรงคูณกับระยะ ถ,ถูกไหมนะครับถ้าเรามองจากสูตรมันมีอีกหนึ่งความสัมพันธ์ซ่อนอยู่ก็คือระยะทางต่อเวลามันเป็นค่าของความเร็วอาโทษอัตราเร็วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ความสัมพันธ์กันทั้งหมดเกี่ยวเนื่องกันเราเลยสามารถท่องได้ทั้งหมดนะครับหรือจําสูตรตั้งต้นไว้แล้วไปสามารถกระจายสูตรในการคานวณเองได,ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์แต่ละตัว p นะครับมาจาก power นะครับแปลว่ากำลังนั่นเองหน่วยของกำลังคือจูลต่อวินาทีหรือวัดนั่นเองนะครับส่วน w นะครับมาจากคำว่า work นะครับแปลว่างานนะครับหน่วยของงานคือนิวตันเมตรหรือจูลนั่นเองนะครับส่วน t นะครับมาจาก time นะครับแปลว่าเวลานะครับหน่วยของเวลาใช้เป็นวินาทีนะครับ f นะครับคือ force นะครับเป็น ค่าของแรงนะครับแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ s นะครับมาจากคำว่าในที่นี้คือ distance นะครับแต่นะครับในเรื่องนี้นะครับเป็นระยะทางตามแนวแรงซึ่งเป็นในแนวตรงนะครับบางครั้งโจทย์บางข้อจะกำหนดเป็น displacement มาให้หรือค่าของการกระจัดมาให้ก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับระ,ระยะทางนะครับหน่วยเป็น เมตรนั่นเองนะครับ v นะครับ velocity นะครับเป็นอัตราเร็วของวัตถุนะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับทบทวนความรู้เลยนะครับอ้าหยิบใบงานขึ้นมานะครับใบงานนะครับเรื่องงานและพลังงานในหน้าที่2นะครับหน้าที่2คข้อแรกถามว่าตัวกําลังนะครับ power คืออะไรนะครับ power คืออะไรงานต่อเวลาถูกไหม พูดส,สั้นนะครับแต่เวลาเขียนนะครับคืองานที่ทำได้ใน1ห,หน่วยเวลานะครับงานที่ทำได้ใน1ห,หน่วยเวลานะครับมันบอกอะไรครับนักเรียนนะครับค่าของกำลังที่หาได้เนี่ยมันบอกอะไรนะครับมันใช้บอกความสามารถในการทำงานของ เครื่องจักรเครื่องยนต์มนุษย์คนหรือสัตว์ก็ได้ที่เราใช้ให้ทํางานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันใช้บอกความสามารถนะครับใช้บอกความสามารถในการทํางานนะครับต่อมาครับสูตรที่ใช้นะครับกำลังนะครับบอกเราวนะว่ามันหาเป็นการเปรียบเทียบ กับงานต่อเวลานะครับเพระนาะฉะนั้นกําลังก็หาได้จากงานต่อเวลานั่นเองสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ p เท่ากับ w ส่วน t นั่นเองนะครับ w คือค่าของงานนะครับหน่วยมี2อ,อันคือนิวตันเมตรหรือจูลก็ได้ครับใช้ได้ทั้งสองหน่วยนะครับส่วน t นะครับเป็นค่าของเวลานะครับหน่วยเป็นวินาที นะครับพ <P S 1> เป็นค่าของกำลังนะครับหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีนะครับหรือเป็นวัตต์ก็ได้นะครับการคำนวณน,นะครับอันข้อที่3นักกายกรรมหนัก750นิวตันนะครับไต่เชือกขึ้นสูง5เมตรในเวลา25วินาทีเขาใช้กำลังกี่วัตต์นะครับนักกายกรรมหนักใช่ไหมครับหนัก750ดตันคือค่าของแรงนั่นเอง นะครับแรงเท่ากับ750นิวตันโจทย์กำหนดมาให้ไต่เชือกขึ้นที่สูงเกิดอะไรเอ่ยระยะทางถูกไหมระยะทางเท่ากับ5าเมตรโจทย์กำหนดมาให้ในเวลา25วินาทีกำหนดค่าของเวลามาให้ที่เท่ากับ25วินาทีอ้าวหน่วยตรงหมดแล้วนะครับโจทมหาอะไรใช้กำลังกี่วัตนะครับหากำลังว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับเราก็เขียนสูตรได้เลยนักเรียนนะครับค่าของกําลังเกิดจากงานต่อเวลาใช่ไหมสมการแรกความสัมพันธ์แรกนะครับแต่ในข้อนี้เห็นไหมครับว่าโจทย์ไม่ได้กําหนดงานมาให้แต่กําหนดเป็นแรงกับระยะทางมาให้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ต่อมางานนะครับเท่ากับแรงคูณระยะทางต่อเวลานะครับเพราะฉะนั้นค่าของกําลังก็จึงเท่ากับแรงเท่าไรเอ่ย 750ใช่ไหมระยะทาง5เมตรนะครับใช้เวลา25วินาทีนะครับเราก็ตัดตัวเลขไปนะครับตัวเลขเอาไปก็จะได้มีค่าเท่ากับ150วัตต์นั่นเองนะครับกำลังในข้อนี้นะครับมีค่าเท่ากับ150วัตต์นั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับ ข้อถัดไปนะครับในข้อถัดไปโจทย์บอกว่านดเดชออกแรงดึงถังน้ำหนึ่งถังหนัก5กิโลกรัมครึ่งจากบ่อที่ขุดไว้6เมตรอยากทราบว่า4.1เกิดงานกี่จูลน,นะครับ4.2ถ้าใช้เวลาดึงน้ำหนึ่งถังนะครับจากาก้นบ่อถึงปากบ่อใช้เวลายี่สว,วินาทีใช้กำลังกี่วัตนะครับเอามาดูอันแรกเลยนะครับอันแรก มวลของถังน้ำนะครับมวลของถังน้ํา1ถังเท่ากับ5กิโลกรัมนะครับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเท่ากับ9.8เมตรต่อวินาทียกกําลังสองนะครับเพราะฉะนั้นแรงที่ใช้ดึงน้ํา1ถังขึ้นจากบ่อก็จะเท่ากับนะครับมวลคูณกับค่าของความเร่งนั่นเองใช่ไหมอ้าวเราก็แทนค่าก็จะได้เท่ากับมวลคือ5กิโลกรัมความเร่งเท่ากับ9.8นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็มีค่าเท่ากับเท่าไหรเอ่ยนะครับ49นิวตันนั่นเองนะครับดังนั้นงานที่เกิดขึ้นนะครับงานมันเกิดจากอะไรแรงคูณกับระยะทางถูกไหมนะครับแรงเท่ากับ49นิวตันระยะทางที่ดึงขึ้นมาคือ6เมตรนะครับดังนั้นงานที่เกิดขึ้นจึงมีค่าเท่ากับ294 น,นะครับหรือนิวตันเมตรก็ได้นะครับต่อไป4.2 4.2บอกว่าถ้าระยะเวลาที่ใช้ในการดึงน้ำขึ้นมาจากก้นบอ่อถึงปากบอ่อเป็น21วินาทีจะใช้กำลังเท่าไหร่นะครับอา้าวกำลังเกิดจากงานต่อเวลาใช่ไหมงานหาได้แล้วนักเรียนในข้อ4.1คือ294 นะครับใช้เวลา21วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นกำลังที่เกิดขึ้นนะครับมีค่าเท่ากับ14วัตต์นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้นะครับนาเดตก็ใช้กำลังเท่ากับ14วัตต์นะครับในการดึงถังน้ำขึ้นมา1ถังนะครับทันไหมสำหรับตัวเลขไม่เป็นนะครับตัวเลขตัดตัวเลขง่ายๆนะครับไม่ได้ต้องใช้สูตรคูณอะไรที่มันซับซ้อนมากนักนะครับต่อไปครับ นักเรียนพลิกไปในใบงานหน้าที่9นะครับเป็นเรื่องของกําลังเหมือนกันนะครับมีอีก5ข้อนะครับข้อหนึ่งบอกว่าชายคนหนึ่งนะครับดันรถที่จอดขวางให้เคลื่อนที่ได้ระยะทาง3เมตรใช้เวลา10วินาทีนะครับออกแรงดัน100นิวตันชายคนนั้นมีกําลังเท่าใดโจทย์กําหนดอะไรมาให้บ้างนะครับอันแรกดันรถได้ระยะทางระยะทางคืออะไรเอ่ย s เ,เท่ากับ 3เมตรอ่ะหน่วยถูกต้องใช้เวลา10วินาทีเวลาคือตัว t เท่ากับ10วินาทีหน่วยถูกต้องถ้าออกแรงดันแรงคือ F นั่นเองนะครับ1น0นิวตันโจาถามหาว่าชายคนนั้นมีกำลังเท่าไหร่กำลังคือค่าของ P นั่นเองนะครับอ้าวสูตรครับกำลังนะครับกำลังเกิดจาก งานต่อเวลาซึ่งสัมพันธ์กับแรงคูณกับระยะทางต่อเวลานะครับถ้าดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราจะจับคู่ความสัมพันธ์คู่หลังคู่นี้มาใช้ในการคำนวณถูกไหมนะครับก็จะได้เป็นนะครับกำลังเกิดจากแรงคูณระยะทางต่อเวลานะแทนค่าได้เลยครับกำลังก็จะเท่ากับแรงเท่าไหร่ 100นิวตันระยะทาง3เมตรในเวลา10วินาทีก็ตัดส่วนไปนักเรียนเพราะฉะนั้นนะครับชายคนนี้ก็จะมีกำลังเท่ากับเท่าไรเลย30หน่วยเป็นวัตต์นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้อโอเคนะครับง่ายๆครับนักเรียนง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนมากนะนะครับถัดไปครับในข้อที่2ครับ ข้อที่อบอกว่ารถทดลองคันหนึ่งมีกําลัง60วัตต์ถ้ารถทดลองคันนี้เคลื่อนที่ในระยะทาง3เมตรใช้เวลา2วินาทีแรงขับเนื่องจากเครื่องยนต์ที่ทําให้รถทดลองเคลื่อนที่เป็นเท่าใดนะค่อยๆเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ทีละอันนะครับรถทดลองคันหนึ่งมีกำลัง60วัตต์กำลังก็คือ P ถูกไหม60วัตต์นะครับถ้าเคลื่อนที่ได้3เมตร นะครับระยะทางคือค่าของ S มีค่าเท่ากับ3เมตรเอาหน่วยถูกต้องใช้เวลา2วินาทีเวลาคือค่าของ T นะครับมีค่าเท่ากับ2วินาทีเอาหน่วยถูกต้องโจทย์ถามหาแรงขับแรงขับคือค่าของ f นั่นเองว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับแรงหน่วยเป็นนิวตันนะครับน่าเขียนความสัมพันธ์ของกําลังนักเรียนนะครับกำลังเกิดจากงานต่อเวลาหรือ แรงคูณระยะทางต่อเวลานั่นเองนะครับเราก็หยิบความสัมพันธ์ของคู่หลังมาใช้เพราะโจทย์กําหนดมาให้ตามความสัมพันธ์ของคู่หลังนั่นเองนะครับก็จะได้ว่ากําลังเท่ากับแรงคูณระยะทางต่อเวลาโจทย์ถามหาค่าของแรงถูกไหมเราก็ย้ายข้างของสมาการนะครับจะได้ความสัมพันธ์ใหม่ก็จะเป็นแรงเท่ากับ กำลังคูณกับเวลาแล้วก็หารด้วยระยะทางนั่นเองนะครับอ่าก็แทนค่านะเรียนนะครับแรงก็เท่ากับกำลังคือ60วัตเวลา2วินาทีนะครับระยะทาง3เมตรนะครับตัดตัวเลข3 1 3 3 2 6เป็น0ูนย์เพราะฉะนั้นนะครับแรงขับของเครื่องยนต์เครื่องนี้ก็จะเท่ากับ40นิวตันนั่นเองนะครับ ตอบได้แล้วนะครับมีแค่นี้เองนะครับอันนี้กําหนดกําลังมาให้แต่หาเป็นค่าของตัวแปรชนิดอื่นแทนนะครับในข้อถัดไปครับข้อที่3เครื่องยกของเครื่องหนึ่งนะครับมีกําลัง500วัตต์นะครับถ้ายกของชิ้นหนึ่งหนัก600นิวตันได้สูง3เมตรจะใช้เวลาในการยกสิ่งของชิ้นนี้เป็นเท่าใดะนะครับสเต็ปเดิมเลยนะักเรียนอ่านโจทย์ กำลังของเครื่องยกเครื่องนี้เท่ากับ500วัตต์กำลังคือค่าของ P 500วัตต์ยกสิ่งของหนกักนะครับน้ำหนักหน่วยนิวตันคือค่าของแรงนั่นเองนะครับแรงมีค่าเท่ากับ600นิวตันสูงนะครับหรือระยะก,การเคลื่อนที่นั่นเองนะครับคือค่าของ s มีค่าเท่ากับ3เมตร โจทย์ถามหาเวลาเวลาคือค่าที่นะครับว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่เวลาหน่วยเป็นวินาทีนะครับความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ของกำลังคือกำลังเท่ากับงานต่อเวลาหรือแรงคูณระยะทางต่อเวลานั่นเองมีการกำหนดแรงมาให้ถูกไหมก็เหมือนเดิมนะเี็กใช้ความสัมพันธ์คู่หลังนะครับจะได้ว่ากำลังเท่ากับแรงคูณระยะทาง ่อเวลาโจทย์ถามหาเวลาใช่ไหมก็ย้ายข้างของสมการปรับรูปใหม่เป็นเวลานะครับเท่ากับแรงคูณระยะทางหารด้วยกําลังนั่นเองก็แทนค่าตัวเลขไปนะครับจะได้เวลาเท่ากับแรงมีค่าเท่ากับ600นิวตันคูณระยะทาง3เมตรหารด้วยกําลังคือ500วัต นะครับก็ตัดตัวเลขไป0ูนย์ตนะครับอ่ะก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย6 3สาส่วน5นะครับ5 1 5 5 3ึ่งห้าหละเศษสใส่จุดเติม0 5 6 30นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะใช้เวลาในการยกของ1ชิ้นเท่ากับ3.6วินาทีนั่นเองนะครับ ข้อนี้มีจุดทศนิยมนิดเหนือนิดนึ่งนะครับนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ยากอะไรนะเรียนนะครับต่อไปครับในข้อที่4ครับข้อที่4บอกว่าเมื่อออกแรง50นิวตันนะครับผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่ได้ระยะทาง10เมตรในเวลา20วินาทีนะครับจงหากำลังที่เกิดขึ้นนะครับ ออกแรง50นิวตันแรงคือค่าของ F เท่ากับ50นิวตันนะครับผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่ได้ระยะทาง10เมตรระยะทางคือค่าของ s มีค่าเท่ากับ10เมตรนะครับในเวลา20วินาทีนะครับ t เท่ากับ20วินาทีจงหากำลังคือค่าของ p มีค่าเท่าไหร่กำลังหน่วยเป็นวัต นะครับอ่ข้อนี้ไม่ซับซ้อนนะครับแทนค่าหาได้เลยนะครับกำลังเท่ากับงานต่อเวลานะครับหรือเท่ากับอะไรเอ่ยแรงคูณระยะทางต่อเวลานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแทนค่าได้เลยครับนักเรียนนะครับก็จะได้กำลังเท่ากับแรงคือ5 0นิวตันคูณระยะทางคือ10เมตรในเวลา20วินาทีนะครับอ่นะก็0ูตัด0 2122 1, 2, 2, 25่ง่้ใช่ไหมเกิดกำลังเท่าไรเอ่ย25หวัตนั่นเองนะครับก็ตอบได้แล้วครับนักเรียนนะครับอ่าโอเคครับต่อไปข้อสุดท้ายนักเรียนข้อที่5นะครับข้อที่5บอกว่าอะไรเอ่ยอ่าข้อที่5บอกว่าสมชายนะครับยกกระสอบหนัก120นิวตันนะครับ1 กระสอบนะจากพื้นขึ้นยังหลังรถบรรทุกเป็นระยะ2เมตรจํานวน5กระสอบในเวลา1นาทีนะครับนาทีนะสังเกตอยากทราบว่ากําลังที่ใช้ในการทํางานของสมชายมีค่าเท่าไหร่นะครับอา้าวอันแรกกระสอบทรายหนัก100ยะ120นิวตันนะครับอ้าว F คือ120นิวตันจริงหรือไม่อ่านโจทย์ไปเรื่อยเมื่อกี้นี้สะดุดคําว่า 5กระสอบถูกไหมเพราะะนะน,นะครับก็ต้องคูณไปด้วย5นะครับเพราะเขายก5ากระสอบทีละกระสอบใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นแรงที่เขาใช้ในการออกแรงทั้งหมดก็จะเท่ากับเท่าไหร่สิบสองห้าหกสิบก็คือหกร้อยนิวตันนั่นเองนะครับจากพื้นขึ้นไปยังหลังรูปบรรทุกเป็นระยะสองเมตรนะครับระยะสองเมตรก็คือค่าของระยะทางนั่นเองมีค่าเท่ากับสอง เมตรในเวลา1นาทีเช็คเวลาครับเวลา1หน่วยเป็นนาทีต้องเปลี่ยนให้เป็นวินาทีก่อนนะครับเพราะฉะนั้น1นาทีก็เท่ากับเท่าไลหร่60วินาทีโจทย์อยากทราบว่าเกิดกำลังนะครับใช้กำลังในการยกทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอ่ะก็เขียคนความสัมพันธ์นะครับ กำลังก็เกิดจากงานต่อเวลานะครับหรือแรงคูณระยะทางหารด้วยเวลานั่นเองนะครับอะแทนค่าครับแทนค่าได้เลยทำหาก,กําลังนะครับเพราะฉะนั้นกำลังก็เท่ากับแรงคือทั้งหมด600นิวตันคูณระยะทางที่ยกคือ2เมตรโดยใช้เวลาทั้งหมด1นาทีก็คือ60วินาทีถูกไหมนะครับก็ตัดตัวเลข 6, 1, 6 6 6 6 0เพราะฉะนั้นนะครับ กำลังที่เกิดขึ้นก็มีค่าเท่ากับ20วัตต์นั่นเองนะครับอ่าเป็นไงพอทำได้ไหมครับอ่าทีนี้นะครับอ่าลองทบทวนอันนี้ไม่ได้มีในชีทนะเรียนนะครับลองคิดไปพร้อมๆกันดูและคิดไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ออกแรงยกปั้นจันนะครับ1,500นิวตันนะครับขึ้นสูง10เมตรใช้เวลา20วินาที จงหางานที่เกิดขึ้นและกําลังของปั้นจันทรถามทีเดียวคุ้มนะครับถามทั้งงานและกําลังนะครับแต่ด้วยการที่มันเป็นข้อสอบแบบกากบาทนะเนนัเรียนไม่ต้องเขียนรายละเอียดเยอะมากนะครับคิดแบบเร็วๆได้นะครับโจทย์ถามหาอะไรงานถูกไหมและกําลังนะครับโจทย์ให้อะไรมาบ้างยกปั้นจันออกแรงยก F คือพ5นหถูกไหมสูงเป็นระยะ นะครับคือเอสิเมตรในเวลา20มวินาทีคือค่าของทีถามหางานงานหาจากอะไรงานหาจากแรงคูณกับระยะทางใช่ไหมนะครับแทนค่าเลยนะครับแรงพันหระยะทาง10เมตรก็มีค่าเท่ากับ15,000ื0จูลถูกไหมหรือนิวตันเมตรก็ได้งานนี่มีข้อเดียวเองนะเียนจริงๆนะักเรียนเลือกได้เลยตั้งแต่แรกนะครับ แต่อ่ะหาต่อให้มันครบนะครับกําลังมันหาได้จากงานต่อเวลาถูกไหมก็เอามาแทนค่าธรรมดานะเรียนก็เอาหมื่นหาหารด้วยเวลาคือ20ก็ตัด0 0นย์ตัดศูนย์เหลือหนึ่ง้าสิบศก็คือ7จ0ดรวัตต์นั่นเองเห็นไหมก็ตอบได้เลยนะครับมานะเรียนไม่ใช่เห็นอ่านโจทย์แล้วท้อนะครับักเรียนนะครับลองแทนค่าดูก่อน มันคิดได้ไม่ยากนะอ่ะต่อไปครับในข้อที่2จงหากําลังของเครื่องจักรเครื่องหนึ่งซึ่งสามารถทํางานได้500จุลในเวลา2วินาทีข้อนี้ง่ายเลยแหละนักเรียนนะครับหากําลังถูกไหมกําลังคือค่าของอ่ะ P นะครับซึ่งสามารถทํางานได้งานคือ W นะครับภายในเวลาเวลาคือค่าของ t อ่ะกำลังหาจากอะไรงานต่อเวลาใช่ไหม นักเรียนก็แทนค่างานคือ500เวลา2วิ2 2 4 2 5 10ได้แล้วเป็นไงครับนักเรียนไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแทนค่าหาได้เลยนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อขอควายนั่นเอง250วัตต์นะครับถัดไปครับข้อที่3าํกำลังคืออะไรนะครับอย่างที่เรา จอมันตั้งแต่สูตรเลยนะเรียนกำลัง p เท่ากับ w ส่วน t ใช่ไหมมันก็คืองานต่อเวลามีข้อเดียวนะเรียนคือความสัมพันธ์ของข้อคอควายนั่นเองนะครับกำลังก็คืองานที่ทําได้ต่อหน่วยเวลานะครับต่อไปครับกําลังเป็นปริมาณชนิดใดนะครับเป็นปริมาณสเกล่านั่นเองนะครับสุดท้ายข้อที่5ถามว่าอะไรเอ่ยกำลังมีหน่วยเป็นอะไรกำลังมีหน่วยอยู่2ออย่างคือ วัดและจูนต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เลือกเป็นกอไก่และคอขวายนั่นเองนะครับเป็นไงครับยากไหมสําหรับวันนี้นะครับอ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในเรื่องของกําลังนะครับครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้านักเรียนชมแล้วเกิดความสงสัยนะครับมีคําถามนะครับหรือมีอันไหนที่ไม่แน่ใจนักเรียนสามารถ ทักหาครูได้ในช่องทางไลายส่วนตัวหรือกลุ่มไลน์ของเราก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวครูจะนำคลิปวิดีโอนี้นะครับไปไว้ให้ดูในคลา s r o o m นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ